เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับยินดีต้อนรับสู่ NC ผมคุณเช่นเคยนะครับวันนี้เรามาจูนกับการ1-1กับ Shion X นะครับ ไม่มีอะไรทำแล้วตบกันเองแล้วตอนนี้ <laughs> ล่าสุด มาก็ ตัวที่ผมคุยกันไว้กับน้องผมก็จะเป็นอาร์เธอร์มิคาเอลแล้วก็เฮอริเคนนะครับเป็นตัวถนัดของพวกผม3คนเอง แต่จะบอกถนัดไหมก็ผมก็ไม่ได้ถนัดอาร์เธอร์ขนาดนั้นอะ
合同訓練の成果を見せる時だ。
อาร์เธอร์กับเฮอริเคนนี่ต้องไปดูฝั่งของชิออนเอ็กเลยนะครับโปรจัดผมนี่พอเล่นเป็น <laughs> มิคาเอลนี่น่าจะสูสีกันอยู่แหละมั้งนะ ไม่รู้6 นาทีจะพอหรือเปล่าเนี่ยเอาอย่างนี้
機関全開、加速テスト開始。
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
訓練の成果だね。いい感じだ。
มันจะไม่พอเพราะอาเธอร์ตีกันไม่ตายละ
起動モジュール臨界テスト開始。さあ、決着をつけよう。起動モジュール臨界テスト開始。
เหี้ยมันอยู่ไหนวะ ได้ยินแต่เสียง เอาแล้ว
訓練の成果だね。いい感じだ。起動モジュール臨界テスト
เหี้ยผมว่าไม่ชนะกันว่าแบบเลือดใครมากกว่าชนะอะไรเงี้ย
開始。起動モジュール臨界テスト開始。
ถ้าช็อตเมื่อกี้แม่งผมน่าจะฟันโดนฟันไม่โดน
起動モジュール臨界テスト開始。さあ、決着をつけよう。さあ、
โอ้ยเหี้ยกดไม่ติด
決着をつけよう。
กดฟันไม่ติด
逃げるわけにはいかないんだ。
ขอเม็ดหนึ่ง ขอเม็ดหนึ่งขอเม็ดหนึ่ง
起動モジュール臨界テスト開始。
ไม่ใช่แล้วนะเราด่าดิก็คือแบบตีเอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย ตีกันชาติกว่าได้
まさか。訓練の成果だね。いい感じだ。
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
手強い相手だね。
ล่าสุดก็คือไอ้ที่เลือดลดนี่คือไม่ได้ลดกับไอ้ท่าฟันนะลดกับไอ้
機関全開、
skill จุยชง
加速テスト開始。
ผู้ทำนายอนาคตมาแล้วผู้ทำนายอนาคตมาแล้ว
起動モジュール臨界テスト開始。まさか。起動モジュール臨界テスト開始。さあ、
อุ้ยได้กำไรได้กำไร
決着をつけよう。
ไอ้เหี้ยไม่โดน ขอได้ไหมมา เฮ้ย
まさか。
มันแตกไปแล้ว เกือบโดน ชิบหายละ โอ้ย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 เบาได้เบาเบาได้เบา มานาผมหมดว่ะ
起動モジュール臨界テスト
ชิบหายแล้วทุกคน โอ้โหเหี้ย
開始。
มันรีคิว
合同訓練の成果を見せる時だ。
เนี่ยก็เป็นตัวแรก ฝั่งจอห์นเอกได้ไปนะครับ
竜のアート指数は90か。
ไอ้ยังตึงกันไม่พูดเลย
よし、いい調子だ。
ใช้สมาธิ มาต่อก็มิคาเอลนะครับ เขาบอกเปิดก่อนได้เปรียบจริงเปล่า
この防御モードには
เขาลบกัน
もっと効率よく攻撃できるはずだ。逃げるわけにはいかないんだ。
กลางอากาศแล้ว โอ้แต่ น้องผมแม่งมันลิงแม่นกว่าผมเยอะเลย
機関全開、加速テスト開始。まさか。
เขานะ
いかないんだ。
เอ
体離脱プラン
อแตกสอง
開始。合同訓練の成果を見せる時だ。機関全開、加速テスト開始。
แตกสองแล้ว
改善の余地があるね。
เหี้ยตัวท้ายมันโอ้โหแล้วตัวท้ายมันเล่นอย่างช่ำกับ1
次は期待しているよ。
นาทีที่เหลือ มาเลย แต่ว่าก็ ถ้านับก็ตอนนี้ผมก็แพ้เขาแล้วนะครับผม
手強い相手だ。
แตกไปสองละ
竜のアート指数は90か。よし、いい調子だ。この防御モードにはもっと効率よく攻撃できるはずだ。手強い相手だ。離脱プラン開始。
คิดอะไรอยู่เนี่ยไอ้เหี้ยโดนตบยับเลย ก็ตามนั้นนะครับ ผม โดนตบนะครับ <laughs> แตก3ตัวแบบ0-3ทุกคน พูดแล้วเศร้า โอเคครับก็ถ้าชอบคอนเทนต์ในนั้นนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็เจอกันในคลิปต่อไปครับผมบ๊ายบาย